ไม่รู้คือไม่ผิด แต่ถ้ารู้มาแบบผิดๆ อันนี้ผิดแน่ สวัสดีครับ ผมโค้ชท็อป FBS ชลบุรี มาพบกันกับบทวิเคราะห์ราคาทองคำประจำวันที่ 27 ตุลาคม 2022 สถานการณ์ราคาทองคำและแผนการเทรดในวันนี้จะเป็นเช่นใด เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์ไปด้วยกันครับ จากบทวิเคราะห์ของเมื่อวานโค้ชให้เทรดในสถานะ buy เป็นหลักนะครับ ตอนนี้ราคาได้วิ่งขึ้นมาถึงบริเวณโซนของแนวต้าน ที่โค้ชได้ให้ไว้นะครับ ท่านใดที่เทรดตามนะครับ หาจังหวะในการเข้า buy ก็สามารถมีกำไรทุกท่านเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์แนวโน้มของราคาในวันนี้กันต่อครับ โค้ชจะเริ่มจากการวิเคราะห์ใน time frame ของ H4 ใน time frame H4 ราคามีการเคลื่อนไหวอยู่ในกรอบเทรนที่เป็นขาขึ้นนะครับ โดยสัญญาณของ EMA นะครับได้มีการตัดกันขึ้นมาเรียงตัวเป็นขาขึ้น ประกอบกับสัญญาณ MACD นะครับที่อยู่ใกล้กับเส้นศูนย์ มีโอกาสที่สัญญาณจะกลับเคลื่อนไปอยู่ข้างบน เป็นเทรนขาขึ้นอย่างแข็งแกร่งได้หรือไม่ อันนี้เราต้องมาคอยติดตามกันต่อนะครับสำหรับแนวโน้มของราคาในวันนี้นะครับ ตอนนี้นะครับราคาได้มีการเคลื่อนไหวอยู่ที่บริเวณกรอบแนวต้านที่โค้ชได้ให้ไว้เมื่อวานนะครับ แต่ในลักษณะการเคลื่อนไหวของราคานะครับ มีการเคลื่อนไหวในกรอบเทรนของขาขึ้น ฉะนั้นแผนการเทรดในวันนี้นะครับ เราก็จะเทรดในลักษณะของ swing trade เพื่อความชัดเจนและปลอดภัยนะครับ เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันต่อใน time frame ย่อยครับ ใน time frame ย่อยโค้ชจะมาวิเคราะห์ใน time frame ของ H1 ใน time frame H1 นะครับ ราคาในปัจจุบันนะครับ มีการเคลื่อนไหวและในลักษณะของ sideway นะครับ ที่บริเวณกรอบแนวต้านด้านบน ที่โค้ชเคยให้ไว้ในเมื่อวานนะครับ ลักษณะเช่นนี้นะครับ โอกาสที่ราคาจะมีการเคลื่อนไหวขึ้น ไปชนบริเวณแนวต้าน และการเคลื่อนไหวลงตรงบริเวณแนวรับนะครับ การเคลื่อนไหวในกรอบเทรนขาขึ้นของ time frame ใหญ่นะครับทำให้เกิดแนวรับขึ้นมา ฉะนั้นในวันนี้นะครับเราก็จะเทรดในสถานะ swing trade นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกรอบแนวรับและแนวต้านที่โค้ชจะให้ไว้ดังนี้ครับ ในกรอบโซนกัน buy นะครับโค้ชจะให้ไว้ที่แนวรับแรก 1,656 แนวรับต่อมา 1,649 และแนวรับสุดท้าย 1,639 นะครับ จะให้จุด stop loss ไว้ที่ 1,631 ส่วนกรอบโซนกัน sell นะครับจะให้ไว้ที่ 1,679 นะครับ แนวต้านต่อมา 1,690 และแนวต้านสุดท้าย 1,698 จะให้จุด stop loss ไว้ที่ 1,705 สำหรับการเทรดในลักษณะของ swing trade นะครับ หากว่าราคาหลุดแนวที่ให้ไว้นะครับ จะต้องมีการพลิกผันสถานการณ์ตามหน้างานนะครับ เพื่อความปลอดภัยจะต้องรอจังหวะตามรอบเทคนิคนะครับ เพื่อให้เราปิดกำไรยกชุดฟ้ากลุ่มแดง และไม่ทำให้พอร์ตเสี่ยงนะครับ สำหรับท่านใดที่ติดตามนะครับโค้ชฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้โค้ชด้วยครับสำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านปลอดฟ้ามีกำไรไปด้วยกันทุกวันครับ สวัสดีครับ